เมื่อวานก็บอกว่ารีบ รีบ รีบ วันนี้ก็รีบอีก เมื่อวานก็วันหนึ่งแล้ว วันนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้ลูกก็ไม่อยู่ ฝนก็จะตก ก็อีกแล้ว วันนี้ก็รีบอีกแล้ว อะไรวันไหนก็วันไหนก็มีแต่รีบ รีบ รีบ ไม่รู้จะรีบทำไมกันนักกันหนา ขอเวลาแค่ชั่วโมง น่าจะชั่วโมงครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มี มีแต่รีบ รีบ โอ้ รีบทุกวี่ทุกวันเลย มีแต่วันรีบๆ อย่างเงี้ย มันก็แน่นเลย เนี่ย โอ้ เพราะมันรีบ อะไรก็มีแต่รีบ รีบ โอ้ รีบทุกวันเลย วันนี้รีบไหม
รีบ
วันนี้ก็รีบอีก แล้วพรุ่งนี้จะรีบไหม
รีบทุกวัน พูดง่าย
ๆ มึงไม่แน่นเลยหรือไงเนี่ย โอ้ มึงจะรีบทุกวันเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมึง รีบดีนะ ฮู้ มีแต่วันรีบๆ